นบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับยังคงมีมวลน้ำไหลเข้าพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่อำเภอกบินบุรีและอำเภอศรีมหาโพธิ์และต้องจับตานะครับว่าในคืนนี้จะมีฝนตกลงมาเพิ่มอีกหรือไม่ติดตามกับคุณวุฒินันท์จันมารายงานจากอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับเชิญครับคุณวุฒินันท์ครับ
คุณครับคุณศศิพงศ์ครับสำหรับข่าวลือที่มีมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับว่าจะมีการชุมนุมประท้วงในเรื่องของประตูระบายน้ำนะครับก็สรุปแล้วว่าเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้นครับ ข่าวลือเรื่องการชุมนุมของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีที่จะรวมตัวปิดถนนกันในวันนี้ในช่วงเช้านะครับจากการสอบถามข้อเท็จจริงจากส่วนราชการและก็ส่วนที่เกี่ยวข้องพบว่าไม่มีการชุมนุมในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีแต่อย่างใดครับเนื่องจากผู้ว่าราชการจังหวัดได้เปิดประตูระบายน้ำเพชรเอิบประตูระบายน้ำท่าแหและประตูระบายน้ำหาดยางในอำเภอกบินทร์บุรีที่ระดับความสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรทั้งสามบานครับตามความต้องการของชาวบ้านซึ่งเปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับและจากการเปิดประตูน้ำครับส่งผลให้มวลน้ำนะครับไหลเข้าพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีศรีมหาโพธิ์อำเภอเมืองและอำเภอบ้านสร้างตามลำดับระดับความสูงของน้ำก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ด้านนายสุภาพคลี่กระจายนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอุตสาหกรรมได้กล่าวหลังจากตรวจเยี่ยมโรงงานอุตสาหกรรมในเครือนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ Industrial Park พร้อมกับมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับซึ่งได้บริจาคมาจากกลุ่มโรงงานในนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ นะครับท่านก็บอกว่าภายในนิคมนะครับมีโรงงานอยู่จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง โรงทุกโรงงานได้รับการตรวจสอบด้านความมั่นคงของโครงสร้างและพื้นที่รากฐานในการป้องกันน้ำท่วมอีกทั้งปัจจัยทางภูมิศาสตร์นั้นยังตั้งอยู่ในจุดที่สูงจากระดับน้ำทะเล ยี่สิบ เมตรห่างจากแม่น้ำปราจีนบุรี ยี่สิบ กิโลเมตรพื้นที่ทั้งหมดของนิคมนะครับมีความสูงโดยเฉลี่ยนั้นสูงกว่าพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยประมาณ สิบ กิโลเมตรครับ ด้านนายปณัฐ พสุสมุหชัยพัฒน์นะครับประธานที่ปรึกษาฝ่ายการเมืองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอำเภอศรีมหาโพธิ์พร้อมเป็นประธานมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมสูงในพื้นที่ตำบลบ้านทามอำเภอศรีมหาโพธิ์จำนวน ห้าร้อย ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบเกือบครบทั้ง สิบ หมู่บ้านครับ ส่วนที่วัดปทุมบูชาในตำบลบ้านทามพระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านต่างต้องสลับหมุนเวียนกันเฝ้าจับตาระดับน้ำทั้งวันทั้งคืนและก็ช่วยกันกรอกถุงทรายเพื่อสร้างคันกั้นน้ำขณะที่ระดับน้ำก็ค่อยเพิ่มขึ้นตามลำดับครับแล้วก็เอ่อล้นเข้าท่วมบริเวณวัดบ้างแล้วโดยที่วัดแห่งนี้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวนสองเครื่องเพื่อช่วยระบายน้ำที่เอ่อเข้าท่วมวัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านระดับน้ำในพื้นที่เทศบาลตำบลศรีมหาโพธิ์นะครับ โดยเฉพาะในตลาดสดท่าประชุม ระดับน้ำยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ก็ช้าๆนะครับ กระแสน้ำยังคงไหลเชี่ยว ส่งผลให้สถานที่ราชการ ไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอศรีมหาโพธิ์ สถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์ต้องจมอยู่ท่ามกลางสายน้ำนะครับ โดยเฉพาะที่สถานีตำรวจ พบว่ามีรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ รถของกลางก็ยังจอดจมน้ำอยู่จำนวนหลายคันครับ และการตรวจสอบสถานการณ์น้ำล่าสุด พบว่าระดับน้ำในพื้นที่ของอำเภอกบินทร์บุรีและก็อำเภอศรีมหาโพธิ์ลดลงบ้างเล็กน้อย ระดับน้ำไปเพิ่มขึ้นที่อำเภอเมืองแทนนะครับ และถ้าหากคืนนี้นะครับ รวมถึงในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่มีฝนตกลงมานะครับ ก็จะเข้าสู่ภาวะตามปกติก็คือว่าน้ำจะไหลไปทางอำเภอบ้านสร้างต่อ แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกตามคำพยากรณ์ของทางอุตุนิยมวิทยานะครับ แน่นอนว่าเหตุการณ์จะกลับตาลปัตรครับ จะไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ที่อำเภอกบินทร์บุรีครับ ช่วงนี้กลับไปทางคุณสันติพงศ์ครับ
คุณคุณวุฒินันท์นะครับไป